พี่คือว่าจะมากี่คันวะพี่
ไม่รู้
อันนี้ตื่นยังเนี่ย
เมา
<laughs> นี่ตื่นดิวะ
อันนี้ที20นะครับนาพรครับผมกำลังจบอยู่ตรงนี้ครับผมจบอยู่อันนี้ครับอาเซ
ใช่ครับสุดหล่อ
โอ้เดี๋ยว มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
อันนี้
สวัสดีครับ
คนตำรวจครับอันนี้ขึ้นสามไปเหรอครับ
อ๋อเอาไปโยนทิ้งใครเนี่ย
ขึ้นสามนะครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
คน คนนี้ไง
คุณMaNowครับกรุณาขึ้นรถได้ครับ
คุณชื่อMaNoWครับ พี่พอไม่ถึงหรอ พอถึงแล้วต้องสลายตัวกันหรือเปล่า พี่พอไปดิ